วัสดีทุกคนนะครับผมและนี่คือ EPIC เซเว่น นะครับวันนี้เรามาถึงคิวของคณะเดินทางธาตุแสงแล้วนะครับก็คือเป็นไอบอสโมลอยตัวนี้คือไอบอสโมลอยตัวนี้เนี่ยมันเป็นบอสที่ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับคือมัน one shot ยากมากแล้วมันก็มี อาร์ เอ็น จี พวกการแปะ debuff มีบอสเสกเกาะมี barrier อะไรพวกนี้อีกก็คือโคตรจะปวดหัวนะครับมันก็เลยจะ one shot ได้ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่แต่ว่าถึงผมจะ one shot บอสตัวนี้ได้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทุกคนทำตามอยู่ดีนะครับเพราะว่าบอสคณะเดินทางมันไม่ใช่คอนเทนต์ที่จำเป็นที่จะต้อง one shot ขนาดนั้นนะครับก็คือเราสามารถกดไปแจมคนอื่นได้ คือกดไปตรงนี้นะครับรับสมัครแบบสาธารณะแล้วก็ไปที่เวลสามแล้วก็จะเห็นได้ว่ามีคนตีอยู่แล้วเราก็แค่ไปจอยเขาแล้วก็ปิดบอสให้เขานะครับแล้วพอเราทำแต้มได้ถึง สองพัน เนี่ยก็ให้เรามาที่คลังเสบียงตรงนี้แล้วเราก็กดรับรางวัลทั้งหมดนะครับหรือว่าถ้าเรามีเพชรเนี่ยเราก็สามารถซื้อแบบพรีเมียมตรงนี้ก็ได้เหมือนกันจริงๆคณะเดินทางเราทำแค่นี้ก็พอแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากทำเคลียร์จริงจังหรือว่าทำถึงขั้น one shot เลยเนี่ยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำทีมให้ก็แล้วกันแต่ผมเตือนไว้ก่อนนะครับว่าถ้าคิดจะ one shot บอสโมลอยได้เนี่ยเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจมาอย่างดีนะครับเพราะว่าบอสมันเก่งมากๆแต่ถ้าจากประสบการณ์ที่ผมทำมาเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าดีกว่านะเราอาจจะใช้ทีมที่แค่ได้คะแนนสูงเฉยๆก็พอนะครับอย่างเช่นล้านขึ้นอะไรประมาณเนี้ยผมว่าก็ค่อนข้างโอเคมากๆแล้วคือถ้าเราจะถึงขั้น one shot เนี่ยของเราต้องดีมากๆ gear score อาจจะต้องเป็นร้อยนะครับผมว่าเราเอาตรงนั้นเนี่ยระเบิดตัวที่ฟาร์มแล้วเอาไป พี วี พี หรือว่าเอาไปปั้นคอนเทนต์อื่นที่มันคุ้มกว่านี้ดีกว่าเพราะว่า gear score ร้อยมันก็ไม่ได้หาง่ายๆนะครับแล้วเราก็ต้องใส่ของสุดด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็ลองชั่งน้ำหนักตัวเองแล้วกันนะครับว่ามันคุ้มค่าที่เราจะเคลียร์ไหมกับของรางวัลที่เราได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาดูทีมที่เราใช้เคลียร์นะครับผมก็จะใช้เป็นทีมนี้ก็คือทีมนี้เนี่ยมันคือทีมเฉพาะทางของบอสนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าจะมีทีมที่ดีกว่านี้ไหมแต่ว่าหลักๆแล้วก็คือทุกคนใช้ทีมประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปก็แล้วกันว่าถ้าเราไม่มีตัวพวกนี้เราสามารถใช้ตัวอะไรแทนได้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำทีมนี้ไปก่อนโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเป็นบิกก่อนแล้วกันนะครับคือบิกเนี่ยเราทำให้มันถึกๆไว้นะครับแล้วก็ความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ประมาณนี้นะครับสาเหตุที่ความเร็วมันต้องอยู่ประมาณนี้เนี่ยเพราะว่าบิกเนี่ยเราสามารถเอาไป one shot คณะเดินทางธาตุมืดได้นะครับซึ่งบอสคณะเดินทางธาตุมืดเนี่ยมันจะมีเรื่องของการวน rotation เนาะความเร็วมันก็เลยต้องอยู่ใน range นี้นะครับคือถ้าใครทำโอกาสคริสูงๆได้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็โจมตีกับ damage คริอะไรเงี้ยแล้วก็ติดไว้นิดหน่อยก็พอคือบิกมันอาจจะช่วยเรื่อง damage ได้บ้างแต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าของผมเนี่ยมันก็แค่ห้าสิบแปดเองนะครับแล้วก็ประสิทธิผลเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วนะครับเพราะว่าบิกเนี่ยมันมีบวกของตัวเองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอันนี้นะครับอันนี้ก็คือบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับของเราอีก สามสิบห้า มันก็จะเป็น แปดสิบห้า เนาะแล้วก็จะมี อาร์ เอ็น จี อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสร็จปุ๊บมันก็จะรวมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับแล้วก็พลังชีวิตกับป้องกันก็เราทำให้มันถึกที่สุดนะครับโดยเน้นเป็นพลังชีวิตแล้วก็ artifact อันนี้ผมใส่เป็นทวารบาลนะครับก็คือมันจะลด damage ที่ได้รับจากบอสนะครับถ้าใครใส่เป็นโล่ออเลียสอยู่เนี่ยผมแนะนำว่าให้ถอดออกนะครับคือในบอสเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่แต่ว่าถ้าไอบอสคณะเดินทางธาตุมืดเนี่ยคือถ้าเราใส่โล่ออเลียสบิกมันอาจจะรับภาระหนักเกินไปจนมันโดนบอสตีตายคนเดียวนะครับก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นใบนี้แทนแต่ว่าสำหรับบอสนี้มันไม่ได้จำเป็นนะครับเราจะใส่เป็นออเลียสก็ได้โอเคแล้วก็ต่อมาเป็นเซ ลิสนะครับเซลิสเนี่ยมันเป็นตัว limited นะครับคือคนอาจจะไม่มีกันก็เดี๋ยวผมบอกแล้วกันว่ามันมีตัวไหนแทนได้บ้างสำหรับเซลิสก็ให้เราปั้นเป็นเร็วประสิทธิผลนะครับก็คือให้มันเร็วๆเข้าไว้นะครับยิ่งเร็วได้ก็ยิ่งดีเพราะว่าเวลามันวน turn เนี่ยมันจะมีเรื่องการดึงเพื่อนมาตีอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเรายิ่งวน turn เร็วเนี่ยเราก็จะยิ่งแปะ debuff ได้ถี่ขึ้นนะครับแล้วเราก็จะดึงเพื่อนมาตีได้ถี่ขึ้นเหมือนกันก็คือแนะนำให้มันเร็วๆเข้าไว้นะครับแล้วก็โอกาสคีเนี่ยถ้าทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ตัวนี้มันก็จะสามารถเสริมเรื่อง damage ให้ทีมได้นะครับแล้วก็มีโจมตี damage คีอะไรติดมาประมาณนี้ส่วนประสิทธิผลแนะนำว่าให้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันตันที่ แปดสิบห้า แล้วก็ artifact ผมใส่เป็นบทเพลงแห่งดวงดาวนะครับก็คือมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูตกเป็นเป้านะครับมันจะช่วยเรื่องแปะ debuff แล้วก็เพิ่ม damage ให้ได้เพราะว่าเวลามันโดนตกเป็นเป้าเนี่ยมันจะโดนตีแรงขึ้นนะครับซึ่งใบนี้ถ้าเรายิ่งอัพสุดเนี่ยมันก็จะเพิ่มโอกาสจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ว่าผมอัพแค่ สิบห้า เพราะว่าไม่มีของละแล้วก็ตัวต่อมาเป็นคาเมนโรสนะครับก็จริงๆมันเป็นตัวสามดาวนะครับแล้วอันนี้ก็เปลี่ยนคลาสแล้วเรียบร้อยส่วนถ้าใครยังไม่ได้เปลี่ยนคลาสเนี่ยก็ให้ไปที่เกณฑ์ฮีโร่ตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนคุณสมบัติพิเศษนะครับแล้วสมมติว่านี่เป็นคาเมนโรสเนาะเราก็ไปทำ quest ของมันให้เรียบร้อยแล้วเราก็กดเปลี่ยนคลาสนะครับแค่นี้ก็เสร็จละแล้วก็เซตของตัวนี้ผมใส่เป็น damage คริแล้วก็เจาะทะลวงนะครับก็คือเป็นเจาะทะลวงป้องกันของบอสก็คือเวลาเราตีเราก็จะเจาะทะลวงพลังป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ความเร็วของไอคาเมนโรสเนี่ยผมแนะนำว่าให้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ได้เล่นแล้วก็ที่เหลือเราสามารถเอาไปลง damage ได้เลยนะครับก็คือเป็นโอกาสคริร้อยพลังโจมตีเอาให้แรงที่สุดแล้วก็ damage คริก็แรงที่สุดเหมือนกันนะครับแล้วก็ประสิทธิผลเนี่ยมีติดมานิดนึงก็ดีนะครับเพราะว่าเราอาจจะเอา stat ไปลง damage หมดแล้วก็คือประสิทธิผลเนี่ยมันจะช่วยเรื่องการแปะ debuff การล้าง buff ของเป้าหมายอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะช่วยให้มันติดได้ง่ายขึ้นก็ตัวนี้ทำให้มันแรงๆที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับประสิทธิผลก็ติดมานิดเดียวก็พอแล้วก็เอาอย่างอื่นไปลง damage ให้หมดแล้วก็ artifact ใส่เป็นคาราด้านะครับก็คือจะเพิ่ม damage กับเป้าหมายที่ติด debuff คือใบนี้ดีมากๆแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นเซอร์เมียไฟนะครับเซอร์เมียไฟเนี่ยก็คือเราใส่ให้มันแรงๆเหมือนกันแล้วก็อย่าลืมใส่ความเร็วให้ด้วยนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกๆเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้เล่นเอาแล้วผมก็จะใส่เป็น crit damage แล้วก็เจาะเกราะเหมือนกันนะครับแล้วก็โอกาส crit ร้อยแล้วที่เหลือก็เอาไปลงโจมตีกับ damage crit ได้เลยนะครับคือ all in ไปได้เลยทำให้มันแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะแล้วก็ artifact ตัวนี้ผมใส่เป็นเพิ่ม damage กับบอสนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าใครไม่มี artifact ใบเนี้ยเราจะใช้เป็นใบอื่นที่เพิ่ม damage ก็ได้นะครับแต่ว่าโหมดเนี้ยผมไม่แนะนำให้ใช้ Daydream Joker นะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้แสดงผลในบอสนี้คือ Daydream Joker มันใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ของรักของเซอร์เมียเนี่ยแนะนำว่าให้เป็นอันที่หนึ่งนะครับเพราะว่ามันดีสุดแล้วก็คือมันมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะใช้ skill อีกรอบนะครับก็คือเราไปวัดดวงเอาละกันอ่ะสำหรับ stat ที่ใช้สำหรับบอสตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับคือบอสตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าใคร one shot ได้เนี่ยคือเราสามารถ cap อวดได้เลยนะเพราะว่ามันยากมากๆคือมันแทบจะเป็นบอสคณะเดินทางที่ยากที่สุดแล้วนะครับจากทั้งหมดก็คือสังเกตได้ว่าคาเมนโรสเนี่ยคือผมใส่ gear score แบบ เก้า สิบแปด ร้อยสอง หนึ่งร้อย อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็น gear score ที่ไม่ใช่มันจะหาได้ง่ายๆนะครับ คือร้อยวันพันปีจะมีสักอัน หรืออย่างเซอร์เมียอย่างเงี้ย คือเซอร์เมียผมแบบโอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่แรงอ่ะ คือดู gear score คือแบบ เก้าสิบเก้า เก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ อย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่จะหาได้ทุกคนนะครับ ก็คือใครคิดที่จะ one shot บอสตัวนี้หรือว่าเอาให้มันตายเลยเนี่ยก็คิดดีๆนะครับ เพราะว่าพวก gear score ร้อยเนี่ยถ้าเราเอาไป พี วี พี นะ คือเราแบบตีทุกคนแบบโอ้โหระเบิดตายหมดอะก็แนะนำให้ทุกคนคิดถึงความคุ้มค่าด้วยนะครับว่าเราปั้นมาเนี่ยมันจะคุ้มไหม คุ้มกับของที่เราเสียไปไหมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกด run ทีมนี้ให้ดูแล้วกันว่าทีมนี้มันจะสู้ออกมาเป็นยังไง
미안하지만 질 생각은 없습니다. 나랑 내기할래? 앞으로 얼마나 더 버틸 수 있을지. 순순히 내 말을 들으면 좋았잖아?
정령왕이시 힘을 무의미한 발악을 거듭할수록 네 가치는 사라질 뿐이다.
아, 어리숙하군요. 도와주세요. 꼭 보답하라고. 날 벗어날 수 없어. 너희 나한테 빚진 거다. 화끈하게. 모두 날려버리자. 어? 도움을 내가 알아서 해.
어리석은 탐욕을 위해 베풀 자비는 없다.
어쩔 수 없군요. 꽤 아플 거예요. 지금이라도 빌어봐. 용서는 없겠지만.
때가 되었다. 혀!
이쪽입니다. 자, 혀! 도와주세요. 간다. 넌 도망 못 가.
주제 모르는 자의 자만은 가소는 불.
도움을. 좋았어. 진지하게 가볼까? 난 실전에선 절대 봐주지 않는다고. 흥!
정령왕이시 힘을 무의미한 발악을 거듭할수록 네 가치는 사라질 뿐이다.
도움을.
느리다. 어리석은 탐욕을 위해 베풀 자비는 없다.
넌 도망 못 가.
โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวที่พอแทนได้กันบ้างนะครับว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยเราจะมีตัวไหนที่เอามาแทนได้บ้างนะครับแต่ว่าตัวที่เอามาแทนเนี่ยเรื่อง one shot ได้ไหมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าอาจจะพอทำคะแนนสูงได้ก็ตัวแรกที่เราสามารถเอามาแทนได้เนี่ยก็คือเป็นเจ้าเก่าขาประจำของการตีบอสนะครับก็คือเพเน่คือเพเน่เนี่ยเราสามารถเอามาแทนได้ทุกตัวเลยนะครับก็คือเป็นแทนคาเมโลสก็ได้แทนเซอร์เมียก็ได้นะครับหรือว่าเอามาแทนเซริสก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าแนะนำว่าอย่าเอาไปแทนบิกนะครับคือบิกเนี่ยให้มันอยู่ของมันก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าตัวที่แทนบิกได้เนี่ยก็จะมีเซซิเลียไฟตัวนี้นะครับที่พอแทนบิกได้แต่ว่าผมคิดว่าบิกเนี่ยให้มันอยู่ของมันดีแล้วเราอย่าเอาไปแทนเลยเพราะว่าเราต้องปั้นตัวเพิ่มอีกนะครับแล้วบิกก็สามารถเอาไปใช้ในคอนเทนต์อื่นได้ด้วยก็คือบิกเนี่ยให้มันอยู่ของมันดีแล้วก็เดี๋ยวเราจะหาตัวมาแทนสามตัวนี้แทนแล้วกันนะครับอ่ะตัวแรกที่แทนได้ก็จะเป็นเพเน่เนาะแล้วก็ตัวต่อไปตัวที่แทนเซริสได้เนี่ยอ่ะผมว่าอิซิเลียก็น่าจะแทนได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอิซิเลียเนี่ยอาจจะต้องบิวแรงนิดนึงเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่มีฮิวนะครับหรือถ้าเราไม่อยากใช้ไออิซิเลียนะครับเราก็เอานักพเนจรซิดก็ได้อ่ะตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าเราไม่อยากใช้ตัวนี้อีกเนี่ยเราก็ใช้เป็นซาฮักก็ได้นะครับอ่ะซาฮักก็คือตัวนี้นะครับถ้าเราไม่อยากใช้ซาฮักอีกเนี่ยเราก็ยังใช้อ่าใช้คามิล่าตัวนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเราไม่อยากใช้คามิล่าเนี่ยผมว่าก็พอละเราต้องเราต้องอยากใช้สักตัวแหละโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็คือเป็นคาเมนโรสถ้าเราไม่อยากใช้คาเมนโรสเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นอ่ะเราก็จะใช้เป็นโคเอน้ำตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ผมมองว่าถ้าเราจะปั้นโคเอน้ำเนี่ยเราไปใช้คาเมนโรสก็ดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันแทบจะเป็น best in slot แล้วนะครับคือตัวมันสามารถดูแลตัวเองได้มี debuff ที่เป็นประโยชน์แล้วมันก็สามารถดูแลตัวเองได้อะก็น่าจะเป็นตัวที่ดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำให้แทนเท่าไหร่ส่วนตัวที่แทนเซอร์เมียได้เนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นซาฮักก็น่าจะแทนได้นะครับอ่าก็คือซาฮักตัวนี้แต่ผมว่าถ้าเราจะปั้นซาฮักเนี่ยเราไปปั้นเซอร์เมียดีกว่าเพราะว่าใน quest โกเลมเนี่ยเซอร์เมียมันก็เหมือนจะถูกบังคับปั้นไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับก็เราปั้นต่ออีกนิดนึงก็น่าจะไม่เสียหายอะไรแล้วเซอร์เมียเนี่ยมันเป็น damage ที่ดีกว่านะครับผมมองว่ามันสามารถเอาไปใช้ในคอนเทนต์อื่นได้ก็แนะนำว่าจะให้ปั้นเซอร์เมียมากกว่าหรือถ้าเราไม่อยากใช้เซอร์เมียเนี่ยผมว่าใช้เฟลิสก็น่าจะได้นะครับหรือว่าไม่งั้นก็คาเมล่าแทนตำแหน่งนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมมองว่าเซอร์เมียเถอะนะคือเซอร์เมียเนี่ยมันก็ดีของมันอยู่แล้วนะครับทั้งมี buff ดาบให้ตัวเองมีดูแลตัวเองได้นะครับก็แนะนำว่าให้เป็นเซอร์เมียจะดีกว่าอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับบอสโมลอยเจ้าปัญหาตัวนี้นะครับก็อย่าประมาทบอสมันมากเกินไปเพราะว่าบอสตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับก็แนะนำว่าให้ทำทีมมาเคลียร์ดีกว่าแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ซีเรียสอะไรเนี่ยก็เอาทีมอะไรก็ได้สกิดสกิดมันก็ได้นะครับเดี๋ยวคนอื่นก็จะมาปิดบอสให้เองอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ bye bye นะครับทุกคน